สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอมเมนต์โลกกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับวันนี้แอดก็จะนำข่าวสั้นๆของนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่กำลังจะไปแข่งขันรอบคัดเลือกโอลิมปิก 2024 มาให้ได้รับชมกันนะครับ ซึ่งข่าวนี้นะครับถูกรายงานโดยเพจวอลเลย์บอลเวียดนามนะครับ นอกจากนี้แอดก็จะนำความคิดเห็นสั้นๆของชาวเวียดนามมาให้ได้รับชมกันด้วยครับ โดยในข่าวนะครับได้โฟกัสไปถึงอดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยดีกรีเซตเตอร์อันดับหนึ่งของโลก ที่หวนกลับมาเล่นทีมชาติอีกครั้งอย่างนุศราต้อมคำว่า เช้านี้ นุศราและเพื่อนร่วมทีมเดินทางไปโปแลนด์ เพื่อเตรียมตัวลุยโอลิมปิกรอบคัดเลือกปารีสในวันที่ 16 นี้ หลังจากคว้าแชมป์เอเชียได้เป็นครั้งที่ 3 จิตวิญญาณของสาวๆมีความมั่นใจ พวกเธอจะสามารถเอาชนะโปแลนด์ อิตาลี สหรัฐอเมริกา เยอรมนี เกาหลีใต้ สโลเวเนีย และโคลอมเบียเพื่อคว้าตั๋วไปปารีสได้หรือไม่ ซึ่งหลังจากมีข่าวความคืบหน้านี้ออกมานะครับ แฟนๆวอลเลย์บอลเวียดนามที่ติดตามข่าวสารของนักกีฬาไทยอยู่ จะมีความคิดเห็นเป็นเช่นไรกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ โดยความคิดเห็นแรกนะครับได้เข้ามากล่าวว่า เธอเป็นนักกีฬาไทยคนแรกที่ฉันรู้จัก ฉันจึงติดตามเธอมาตั้งแต่เธอเริ่มเล่น เมื่อตอนที่ฉันอายุเพียง 13 ปี เธออายุเท่ากับพี่สาวของฉัน ผู้หญิงที่อายุมากขึ้นจะรู้ดีว่าร่างกายไม่เหมือนกับตอนเด็กๆอีกต่อไป แต่พวกเธอยังมีสุขภาพที่ดี คล่องตัว ยังเล่นกีฬาได้ และยังมีส่วนร่วมในการแข่งขันของประเทศอีกด้วย ฉันสนับสนุนเธออย่างเต็มที่ในการกลับคืนสู่ทีมชาติ แม้ว่าเส้นทางของทีมจะยุ่งยากและลำบากมากก็ตาม ส่วนความคิดเห็นที่2นะครับก็ได้เข้ามากล่าวว่า ไทยไม่มีโอกาสกับโปแลนด์ อิตาลี หรือสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็ได้มีชาวเวียดนามอีกคนนะครับมากล่าวคล้ายๆกันว่า มันยากเกินไปสำหรับประเทศไทย สหรัฐอเมริกาโปแลนด์และอิตาลีมีความแข็งแกร่ง ไทยไม่มีโอกาสเข้าร่วมโอลิมปิกปารีส 2024 หรอก ประเทศไทยจะพ่ายแพ้อย่างง่ายดาย ส่วนความคิดเห็นต่อมานะครับก็ได้เข้ามาให้กำลังใจว่า พยายามให้มากที่สุดนะ สะสมคะแนนเพื่อจัดอันดับ ยังมีโอกาสอยู่ และสำหรับความคิดเห็นนี้นะครับได้เข้ามาบ่นนะครับถึงการที่มีทีมที่จะผ่านรอบคัดเลือกโอลิมปิกได้น้อยไปหน่อยว่า ทำไมทีมที่จะไปโอลิมปิกถึงมีน้อยจัง แต่ละกลุ่มมีเพียง2ทีมเท่านั้นที่เข้ารอบ ซึ่งก็มีคนมาตอบว่า มันมีทีมที่มาจากทั้ง5ทวีป ดังนั้นการจัดแข่งจึงต้องจำกัดจำนวนทีม และมันจะเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดตั้งแต่รอบคัดเลือกเลย ส่วนความคิดเห็นนี้นะครับได้เข้ามากล่าวไปถึงใบหน้าของนุศราที่ถูกถ่ายที่สนามบินว่า ทำไมหน้าเด็กจัง สวย ส่วนคนถัดมานะครับได้เข้ามาสอบถามว่า ขอถามแค่ว่า ถ้าไทยไม่ได้ผลงานที่ดีในรอบคัดเลือก ไทยจะยังมีโอกาสไปแข่งโอลิมปิกอยู่ไหม แต่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าชาวไทยจะได้ไปโอลิมปิก 2024 เพื่อให้นุศราได้สมหวัง ซึ่งก็มีคนเข้ามาตอบว่า มันยากกว่าการไปสวรรค์ซะอีก นอกจากนี้นะครับก็มีชาวเวียดนามที่เข้ามาให้กำลังใจอีกว่า แม้จะรู้ว่ากลุ่มไทยยากมาก แต่ก็ยังหวังว่าจะเล่นให้ดีที่สุดและคว้าชัยชนะได้ และก็มีคนเข้ามาเสริมนะครับว่า หากไทยป้องกันได้เหนียวเหมือนญี่ปุ่น คุณอาจจะมีโอกาส ส่วนความคิดเห็นสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ ก็ได้เข้ามาแสดงความเป็นห่วงอย่างจริงใจ ต่อนุศราโดยได้ถามว่า เธอเล่นจนอายุ 40 แล้ว เมื่อไหร่เธอจะแต่งงานมีลูก ครับและนั่นก็เป็นความคิดเห็นของชาวเวียดนาม ที่แอดได้นำมาให้ได้รับชมกันนะครับ หลังจากนี้ก็คงต้องติดตามต่อไปว่า ทีมไทยจะสู้กับทีมยักษ์ใหญ่ของโลก ในรอบคัดเลือกโอลิมปิก กีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติได้ขนาดไหน ยังไงแฟนๆวอลเลย์บอลก็ติดตามเชียร์กันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้แอดก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน หากมีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ อย่าลืมกดแชร์ กดติดตามและกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ